ถามว่าการวิ่งให้อะไร เราอาจจะอ่านข้อมูลข่าวสาร หรือทางตามหลักวิชาการต่างๆ ว่าวิ่งให้ได้นู้นวิ่งให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างนี้ แต่คนที่มาประสบผลของการวิ่งจริงๆ ต้องออกมาวิ่ง มีความแตกต่างระหว่างการเป็นครูผู้สอนกับการเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬา เมื่อก่อนเป็น ผู้ฝึกสอนในเรื่องของนักวิ่งที่พัฒนาสู่ความเป็นเลิศ การเป็นครูผู้สอนในลักษณะที่ แบ่งปันเพื่อสุขภาพ เราจะพบนะว่าเราได้จำนวนคนที่เยอะมากขึ้น คนที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุ เป็นเรื่องของสถานภาพทางสังคม คนที่ทำงานที่มีความแตกต่างกันในการดำรงชีวิต เราจะต้องให้เขามีปรับมาทัศนคติในเรื่องของการรักสุขภาพ เรามองว่าเมื่อก่อนนี้เราวิ่งเนี่ยเราวิ่งเพื่อตัวเอง วิ่งเพื่อความเพื่อที่ตัวเองจะต้องทำลายสถิติ เพื่อที่ตัวเองจะต้องได้รับชัยชนะ เพื่อที่ตัวเองจะได้รับรางวัล แต่ปัจจุบันนี้มันมันมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพทางกายของคนในครัวเรือน ซึ่งถ้าหากคนในครัวเรือนคนใดคนหนึ่งเนี่ย มีสุขภาพที่ไม่ดี จะมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง ทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตของเขาเอง เวลาของเขาเอง แม้กระทั่งในภาวะของเศรษฐกิจของในครัวเรือนของเขาเอง ที่เขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น มิติของการวิ่งในปัจจุบันมันจึงเปลี่ยนแปลงมาเป็นมติการมิติของการวิ่งเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคม คือตัวเองสุขภาพดีแล้ว ยังทำให้คนอื่นมีความสุข ยังทำให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะ คิดว่ามันจะไม่ไหว ซึ่งเราคิดไม่ไม่ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าชีวิตนี้จะวิ่งไม่ไหวนะครับ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเรายังดูแลสุขภาพเราอย่างดี เรายังมีการเคลื่อนไหวโดยการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมทางกาย ที่ดีและเหมาะสมกับวัยนะครับครูก็ยังเชื่อได้ว่าเรายังวิ่งได้แม้เราจะอายุหนึ่งร้อยปีก็ตาม